หมู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำพริกน้ำพริกแม่สะซี่ครับเป็นน้ำพริกผัดหมูนะครับอันนี้ห้าร้อยกรัมนะครับสองร้อยยี่สิบเก้าบาท เจ้านี่คือที่สุดของน้ำพริกผัดหมูนะครับใครชอบกินน้ำพริกผัดหมูผมบอกเลยว่าเจ้านี้ไม่ผิดหวังนี่ นี่เทียนเป็นก้อนนี่คือหมูนะครับไม่ต้องตกใจนี่หมูต้องพี่
โอ้โห
หมู หมู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำพริก
อื้อหือ
เอ้ยผมบอกเลยว่าเจ้านี่ที่สุดครับดูดิใครชอบน้ำพริกผัดหมูนะนี่
อื้อหือหมูเป็นก้อน
เรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเห็นมานานแล้วกินแบบไอ้กินอะไรเขาคนกินกันเยอะมากกันเนี่ยน้ำพริกผัดหมู อร่อยมากเฮ้ยโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมากครับแพท กำลังเด ซึ่งกับหมูนี่เป็นชิ้นเป็นคำเลยมั่วไม่รสชาติหอมมากนะครับใครชอบกินน้ำพริกอ่ะอันเนี้ย แพทกำลังดีเลยไม่ได้แพทมา นี่โป๊ข้าวไปเลย อืม อืมอร่อยมาก ใครอยากกินนะครับไปก็ตามมาได้น้ำพริกแม่ซัสซี่ปุกละห้าร้อยกรัมสองร้อยยี่สิบเก้าบาท